สมมุติว่าโน้ตมันต่ำให้คิดว่ามันสูง สมมุติว่าโน้ตมันสูงให้คิดว่ามันต่ำทุกครั้งที่ร้องวิบาโต้เนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนที่เพดานปากฮะทั้งทั้งที่แบบโน้ตอื่นที่ไม่ใช่วิบาโต้จะไม่สั่นลองดูฮะ
ค่ะ มองดูเส้นที่ขอบฟ้าจะเป็นน้ำมันเรียกเรา เพลงช้างที่ถูกต้องมีกี่ช้างอะ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel
สวัสดีครับ
ของพี่หมอโอ๊ตนะฮะและวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวฮะเราอยู่กับ
ผมชื่อบิ๊ก Dgerrard ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ zona นะคะ เป็น VTuber จากค่ายโพลีกอนค่ะ
อ่าเรียบร้อยรู้จักอาจารย์ของเราวันนี้ไหมฮะที่อยู่นั่งถูขวาของหนูเนี่ย
อืม รู้จักค่ะ
รู้จักใช่ไหม
zona เคยดูพี่บิ๊กใน The X Factor
คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม
เอา
อ๋อครับผม
โหนี่มันยุคแบบ
นานเลยนะนั่นน่ะ
นานบุกเบิกเลยนะน่ะ
โอ้ใช่ครับ
โอเคนั่นตัวพอปอกหาปอกของคอนะฮะสรุปก็คือวันนี้เราตั้งโจทย์ให้
ครับ
zona ครับเผอิญว่า
ได้ครับ
น้องเป็น VTuber นะครับเป็นตัว Virtual Idol คือวันนี้จะให้แบบบิ๊กมาเจอกับน้องแบบตัวเป็นๆสักทีหนึ่งว่าเฮ้ย
อืม
Virtual Idol มันคือแบบอีหยังวะ
อืมอ่าสมมติถ้าเป็น Vocaloid อย่างเงี้ยอ่าผมเคยได้ยินแบบว่ามีการใช้เสียง
อ่า อ่ามิกงมิกุอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แต่นี่ได้มาเจอแบบของไทยเราอย่างนี้เออน่าสนใจครับ
อ่าถูกมันเป็น virtual แต่ว่าตัวเขาอ่ะเนี่ยก็ขยับอย่างนี้แหละใช้
ครับ
virtual เป็นตัวแทนนะแต่ว่าศักยภาพในเรื่องความสามารถหรือเรื่องเสียงก็คือของเขาของจริงเลย
ฮะ อ่า
นะ
ครับผม
zona เป็น VTuber สายค่อนข้าง expert ไปทางร้องเพลง
อืมครับผม
เลยก็ว่าได้แล้วพี่ก็ถามเขาแล้วว่า zona ก็งานอดิเรกหนูชอบอะไรบ้างคะ zona ตอบมาว่าอะไรนะ
อืม
zona ชอบร้องเพลงค่ะ
ใช่ไม่มีอย่างอื่นเลย
ครับผม
เพราะโจทย์มันมาเป็นแบบร้องเพลงใจรักมากทำเพลง
ใจรักมาก
อืม
จริงก็เลยคิดว่างั้นเราจัดคอนเทนต์ให้ตรงสายน้องดีกว่าก็คือมาเรื่องร้องร้องเพลงเลย
อ่าครับผม
นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีทั้งนักร้องตัวจริงเลยนะฮะแล้วก็สาย
ครับ
virtual นักร้อง
อ่า
อ่าเราจะมาสอนเทคนิคให้กับ
ค่ะ
zona กันนะฮะอาจารย์ลองสอนลูกศิษย์แล้วก็ลองทำตามกันไปเลยแล้วพี่จะเป็นคนอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยไอ้พวกเสียงพวกนี้หรือว่าการเปลี่ยนเสียงของมนุษย์ให้เป็นเสียงโทนต่างๆมันทำได้ยังไงโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับผมโอเคมาพูดถึงเรื่องของดนตรีกันดีกว่า
อ๋อ
ครับ
อยากทราบว่าไอ้ทฤษฎีดนตรีเนี่ยไอ้พวกเสียงโซปราโนโซปราโนมันคืออะไร
ขั้นแรกเราต้องแยกก่อนฮะคือในระดับเสียงที่เราเรียกกันอย่างโซพราโนเนี่ยคือหมายถึงย่านเสียงที่มีความสูงในแบบของผู้หญิงฮะ
อืม
ครับผมแต่ก็จะมีผู้หญิงที่มีย่านเสียงทุ้มอันนี้เราเรียกว่าเมโซโซพรา
อ่า
อืม
โนฮะ
เมโซโซปราโน
พูดง่ายๆคือถ้าโซพราโนคือผู้หญิงที่เสียงสูงที่สุดแล้วเราจะเจอผู้หญิงเสียงทุ้มหน่อยเราก็จะเรียกเขาว่าเมโซโซพราโน
อืม
อ่าแล้วก็คราวนี้ถ้าในผู้ชายผู้ชายเสียงสูงเราจะเรียกเขาว่าเทนเนอร์ฮะ
เทนเนอร์โอ้มีศัพท์ใหม่แล้วนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
จดตามมาตั้งแต่เด็ก
ครับเทนเนอร์นะครับแล้วคราวนี้พอถ้าเราเจอผู้ชายที่เสียงทุ้มอีกทุ้มกว่าเทนเนอร์เราเรียกเขาว่าเบสครับผม
<laughs> อ๋อที่เราพูดว่าเสียงเบสเสียงเบสเสียงทุ้มๆ
อ่าอ่าใช่
ก็คือมาจากนี้เอง
ครับมันเป็นเรื่องของการแบ่งแยกประเภทของเสียงให้เข้าใจได้ง่ายสมมุติเราเจอผู้หญิงที่เสียงสูงมากเลยแล้วเราได้ยินคนพูดว่าคนเนี้ยโซพราโนอ่าเราก็จะตีความได้ว่าอ๋อแสดงว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนที่มีเสียงสูงกว่าผู้หญิงทั่วไป
อ่า อ๋อ
อา
อย่างเงี้ยหนึ่งคนสามารถทำได้หลายย่านเสียง
หลายย่านเสียงครับ แต่จะมีย่านที่เราถนัด เราจะมีย่านที่เราใช้บ่อย มันจะมีช่องเสียงที่มันต่างกันอยู่อย่างที่ผมบอกผู้ชายเสียงสูงจะเรียกเทนเนอร์
อ่า อ่าฮะ
แต่จะมีผู้ชายที่เสียงสูงถึงระดับโซพราโนก็มีฮะ
อ๋อ
โอ
ครับผม แต่จะเกิดขึ้นในหมู่ของเด็กที่ยังเสียงไม่แตก
้
เขาเรียกว่ากลุ่มเด็กโปกทีนี้ zona zona หนูถนัดย่านไหนลูกเป็นเยาวราชหรือสามย่าน
ค่ะ เอ่อแหว <laughs> ล่าสุดที่ zona วัดเอ่อช่วงเสียงของ zona ค่ะ จะอยู่ที่โน้ต อี สาม ถึง บี ห้า ค่ะ
อืม
มันคืออะไรครับ
อี สามถึง บี ห้าคือต้องต้อง
ใช่
อืม
เรียกว่าโน้ตเราเข้าใจว่ามันมีโดเรมีฟาซอลลาทีโด
อ่าใช่ถ้าเป็นคนทั่วไปจะเข้าใจอย่างนั้น
ถ้าเป็นคนทั่วไปจะเข้าใจอย่างนั้น แต่พอคราวเนี้ยเรามาใช้ศัพท์ทางดนตรีเข้าไปโดเรมีฟาซอลลาทีโด เราแทนค่าพวกนั้นด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษฮะ อย่างตัวโดก็เป็นตัว C zona เนี่ยพูดถึง reference ก็คือเปียโนฮะ
อ๋อ
ก็คือ อี สาม เนี่ยหมายความว่ามันอยู่ใน range ช่วงที่สามของเปียโน ในเปียโนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นหนึ่งแบบโดเรมีฟาโซลาทีโดโดเรมีฟาโซลาทีโดขึ้นไปเรื่อยๆฮะอี
อืม อ่า อ่าค่ะ
สาม ก็คือน่าจะเป็นตัวมีฮะตัวมี
อ่าตัวมี
ตัวมีจนถึงตัวโน้ต T แล้ว ที ห้า ก็คือถ้าเราถ้าเรามีเปียโนฮะเรามองไปที่ range ที่ห้าฮะของสเกล C ฮะมันก็เป็นโน้ตที่สูงอยู่นะฮะตตอนนี้เท่าที่ผมฟังเสียงเอ่อน้อง
โซน่า
zona พูดเนี่ยคือก็มีย่านที่สูงอยู่แล้ว อันเนี้ยถ้าเกิดเราฟังเสียงร้องด้วยเราจะได้รู้แน่ชัดว่าจริงๆแล้วน้อง zona สามารถร้องได้ในย่านไหน เพราะบางคนอาจจะมี range เยอะมาก range กว้างมากเลย
อ่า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 
แล้วตกลงคุณเป็น range อะไรกันแน่
อืม
อันนี้อยู่แบ่งที่ตามความถนัดอีกทีครับ
อ่าเข้าใจ
ครับผม
โอเคถ้าอย่างเงี้ยเราจะทดสอบ zona ยังไงอ่ะอยากลองฟัง zona สักท่อนไหม
ได้ครับได้
I won't be silenced. You can keep me quiet. Won't tremble when you try it. All I know is I won't go speechless, speechless.
อ่าครับเท่าที่เท่าที่ผมฟังอันนี้อันนี้เอ่อ
โอ้ ก็ถือว่า
zona คิดว่าตัวเองไปได้สูงกว่านี้ไหมฮะ
ไปได้แต่คิดว่าน่าจะไม่สบายเท่าไหร่
อ๋อไม่สบายอ่าเนี่ยอันเนี้ยคือเรื่อง
อ่าไม่สบาย
อืมอืม
ของความถนัดฮะ
อ่าความถนัดแล้ว
พอพอเรารู้สึกว่าไม่สบายแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่สบายเนี่ยเขาจะร้องสูงกว่านี้แล้วเขาจะบอกว่าโอเคอันนั้นน่ะเป็นโซปราโนผม
อ่า
อืม
กำลังรู้สึกว่า
อ่า
เอ่อน้อง zona เนี่ยมีเสียงพูดอยู่ใน range ที่สูงแต่พอมาร้องเพลงเนี่ยจะมีความหนาของเสียง
อ่ามีความหนาอยู่
มีความมีความหนาของเสียงอยู่ตรงเนี้ยเราผมขอเรียกว่าน่าจะเป็นเมโซที่
อืม
เมโซ
เกือบจะโซปราโน
อ่าเมโซแบบปลายๆละอะไรประมาณนี้
ครับผม ใช่ใช่ครับเมื่อกี้เท่าที่ผมฟังนะฮะจากเสียงผมรู้สึกว่า zona น่าจะใช้เอ่อเหมือนเสียงเต็มของตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
ลองใช้เสียงหลบให้พี่ฟังได้ไหมครับ
อืม
เสียงหลบเสียงหลบ
I won't be silenced. You can keep me quiet. Won't tremble when you try it. All I know is I won't go speechless, Speechless.
อ่าคราวนี้มันต่างกันกับเมื่อกี้ครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีโน้ตบางโน้ตที่
อ่า
zona เนี่ยหลบเสียง
อ่าอ่าอ่า
แต่ร้องในคีย์เดิมนะฮะ ผมรู้สึกว่าความแข็งแรงของเสียงหลบ น้อง zona ยังไม่ได้แข็งแรงมาก แต่สามารถฝึกได้ฮะ
อ่าแสดง
อืม
ครับผม
ว่าไปได้ดีกว่านี้อีก
ใช่ครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเสียงหลบเนี่ย ถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็คือ head tone ทำไมถึงเรียกว่า head tone เพราะว่าตอนที่เสียงเราถูกเปล่งออกมา
อ๋อ
มันตกกระทบกับหน้าผาก มันทำให้เสียงที่ปล่อยออกมา มันมี sound ที่เปลี่ยนไปฮะ
อ่านี่แหละเข้าทฤษฎีทางการแพทย์ฮะคราวนี้จะอธิบายกันนะฮะว่าไอ้กล่องเสียงเราอะหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตอนที่ทุกคนเห็นภาพนี่หน้าตากล่องเสียงจะเหมือนกับเป็นเป็นช่องแคบกีบๆอะไรสักอย่างหนึ่ง
อื มเหมือน ที่หน้าตาคุ้นๆนะฮะ
อ่าถูก
ครับ ก็คือกล่องเสียง
นะ ก็คือกล่องเสียง
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้กล่องเสียงนะฮะหน้าตาเนี่ยมันจะมีประกอบด้วยพวกพวก vocal cord เป็นเส้นเสียงของเรานี่แหละหน้าตาแบบนี้จริงๆแล้วอะพอมันเปิดได้มันเป็นช่องนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วกล่องเสียงนะครับมันจะมีเสียงตามจากการสั่นสะเทือนซึ่งการสั่นสะเทือนได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งดันให้ประตูเสียงมันเปิดออกแหล่งกำเนิดนั้นคือในปอดเราในปอดเรานะครับเป็นแหล่งที่เป็นต้นกำเนิดของลมทั้งหมดเลยลมจะวิ่งผ่านจากปอดมาวิ่งมาถึงเทเคียก็คือหลอดลมของเรานะครับและจากเทเคียปุ๊บมันก็จะต้องผ่านตัว glottis นะครับหรือว่าตัวกล่องเสียงของเรานี่แหละปกติก่อนที่เราจะเปล่งเสียงหรือว่าพูดเป็น
อืม
word ออกมามันจะเกิดจากแรงดันของอากาศที่ดันให้กล่องเสียงมันเปิดออกเปิดแล้วอ่ะลมมันแรงมากพอมันจะทำให้ไอตัว
ฮะ
vocal cord หรือเส้นเสียงเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนความสั่นสะเทือนนั่นแหละจะทำให้ย่านเสียงอ่ะถูกกำหนดว่าเป็นคนที่เสียงแหลมเป็นคนที่เสียงทุ้มแต่เรื่องของคีย์หรือโน้ตต่างๆที่เราเปล่งออกไปว่าเอ๊ะจะไปแบบไล่ไอ้ตั้งแต่โดถึงโดอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
เราจะไป control หลังจากลมผ่าน glottis ออกมาแล้วผ่านจากกล่องเสียงออกมาแล้วก็คือในช่วงของช่องคอ
อืม อาครับ
ในช่วงของในปากเราในจมูกเรา
นาสิก นี่นั่นอา
ใช่รวมถึงการใช้ลิ้นด้วยก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปของเสียงได้
จริงครับ อันนี้จริงครับทางการร้องก็
อ่า
ก็มี มีผลเยอะมาก อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่าง เวลาเราร้องเพลงแล้วเราไม่ยอมเอาลิ้นออกมา เสียงร้องที่ควรจะต้องออกมา มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบลิ้นจุกปากอะ
อ่าลิ้นจุกปากใช่ไหม
อา ลิ้นจุกปาก
อา
ใช่ ๆ การร้องเพลงที่ดีต้อง อ่า ต้องแบบมีการ
อ่าก็คือต้องหัดใช้ลิ้นเนี่ย
หัดใช้ <laughs>
อ่านั่นแหละงั้นทางการแพทย์ก็คือเสียงมันถูกเปล่งออกมาย่านเสียงก็ถูกปรับตามนี้สรุปก็คือถ้าเราอยากจะได้เทคนิคการร้องรูปแบบต่างๆนั่นหมายความว่าเราจะต้องฝึกความจุปอดเพราะว่ามันเป็นต้นกำเนิดที่ลมจะต้องผ่านออกมา
ครับ ผมขอเสริมนิดหนึ่งนะครับถ้าในการร้องเนี่ยเราจะใช้อีกส่วนหนึ่งครับเข้ามาช่วย
ยังไงฮะ
ก็คือ diaphragm ครับ
อ่ากระบังลมนั่นเอง
กระบังลม กระบังลมเนี่ยช่วยทำให้ลมที่จะออกมาเนี่ยมันเกิดแรงดันมากขึ้นทำให้เราไม่ต้องใช้คอ
อ่า
เพราะว่าการเกร็งคอเพื่อให้เส้นเสียงขยับเนี่ยเป็นวิธีที่ผิดนะจริงๆ
อ่า
เราต้องการลมเนี่ยออกมาจากข้างในเพื่อ
อืม
อืมอืมอืม
ให้มันผ่านลำคอ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ลมเพียงพอเนี่ยหมายความว่าการทำงานของเส้นเสียงจะหนักขึ้นเข้าใจไหมครับ
ถาม zona ดีกว่าว่า zona เคยเจ็บคอไหมแบบร้องเพลงจนรู้สึกแบบเจ็บคออย่างเงี้ย
มีค่ะ ตอนที่ฝึกเพลง Speechless นี่แหละค่ะ ในช่วงแรกๆจะมีอาการแบบว่าระคายคอ
อ่าก็ไม่แปลกที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ได้ในนักร้องซึ่งบางทีนักร้องที่ฝึกเยอะๆนะครับมันจะมีโรคหนึ่งชื่อว่า
ครับ
singer nodule singer มาที่มาจากนักร้องเลยฮะที่แปลว่านักร้อง
ครับ
nodule ก็คือเป็นแบบเป็นจุดๆเป็นตุ่มๆขึ้นมา
โนดูเหรอฮะ
นั่น nodule
อ๋อ
อ่าซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการเสียดสีของกล่องเสียงมากเกินไปปกติมันสั่น
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอ่ะใช้อย่างที่บิ๊กบอกเมื่อกี้ว่าเราใช้คอถูกเราใช้คอในการพยายามจะออกเสียงไม่ได้ใช้ลมจากในปอดหรือไดอะแฟรมอย่างนี้ใช่ไหมพอเส้นเสียงมันสีกันมากๆอ่ะมันเหมือนกับมือเราอ่ะโดนแบบสีจนแบบมันเกิดเป็นตุ่มเป็นน้ำใสขึ้นมาอย่างเงี้ยเออเส้นเสียงเราก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันมันก็เลยจะทำให้เกิดเป็นตุ่มขึ้นมาแล้วก็จะเจ็บมาก
มันบีบเข้ามาอ่า ครับ อืม เฮ้ยผมเคยผมเคยได้ยินอ่าผมรู้แล้วมีมีนักร้องบางคนที่ต้องผ่าเส้นเสียงนี้ออกมีมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้คอเยอะ
อ่ะถูกต้องผ่าออกใช่ อ่านี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งโรคนะฮะที่นักร้องได้เจอกันนะฮะก็หวังว่าทั้งตัว
นี่มีมีผมเคยเห็นอยู่
zona แล้วก็ตัวบิ๊กและนักร้องคนอื่นจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เพราะว่าแม่งโคตรทรมานดังนั้นทฤษฎีทางการแพทย์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ทีนี้มาถึงโจทย์แล้วฮะว่าวันนี้เราอยากให้
ฮะ
zona นะฮะไหนๆก็ได้คุยกับบิ๊กแล้ว zona อยากได้เทคนิคหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม
ครับ
ในเรื่องของการร้อง
อ่าส่วนตัว zona จะมีปัญหาเรื่องการร้องเสียงต่ำค่ะ
อ๋อเสียงต่ำใช่ไหม
อ๋อ
อืม
เออว่ะเสียงต่ำผู้หญิงหลายคนก็เคยพูดนะว่าเออการร้องเสียงสูงอ่ะรู้สึกจะง่ายกว่าการร้องเสียงต่ำ
โอเค มันเป็นอย่างนี้ครับพี่หมอเหมือนผู้ชายอ่ะจะพยายามร้องเสียงสูงอ่าทั้งนั้นที่ธรรมชาติของตัวผู้ชายเองย่าน
อืม
เพราะคนเสียงต่ำ
เสียงอ่าใช่ย่านเสียงเขาเป็นย่านเสียงต่ำแต่เขาอยากจะร้องโซปราโนมีวิธีครับเทคนิคของผมคือใช้จินตนาการคิดว่าเราต้องร้องโน้ตต่ำให้คิดว่ามันเป็นโน้ตสูงฮะ
ค่ะ โอ๊ย
อ่าอันนี้ลองลองดูเออ
ใช้จินตนาการเหรอไอตอนเนี้ยนักร้องสองคนนะอาจจะเข้าใจแต่อีหมอเนี่ยนั่งงงละเออ
น่างงใช่ไหมพี่หมอมันเป็นอย่างนี้ฮะเหมือนกับว่าเวลาที่เราคิดว่ามันต่ำอ่ะแล้วมันร้องยากถูกไหม
อ่า อือฮึ
มันมันเลยสร้างกลไกทางสมองว่าเฮ้ยมันยากทำไม่ได้แล้วเราก็เลยไปโฟกัสกับความต่ำตรงนั้นว่ามันต้องต่ำแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยน
อืม
mindset ว่ามันไม่ได้ต่ำมันเป็นโน้ตสูงแบบที่เราร้องปกตินี่แหละพอเราคิดแบบนี้ปุ๊บเหมือนกับร่างกายของเราครับมันตอบสนองต่อความคิดของเราแล้วมันก็ทำให้การร้องโน้ตที่มันควรจะยากนั้นอ่ะมันง่ายขึ้นฮะ
ทฤษฎีดูฟังยาก zona ลองแบบร้องเสียงต่ำที่หนูคิดว่าที่หนูคิดว่าหนูอะมันร้องยากอะ
อ่ะลองร้องเสียงต่ำ
zona มีเพลงหนึ่งที่ zona ก็ฝึกมาตลอดนะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่าโน้ตต่ำของเพลงเนี้ย zona ร้องได้ลำบากมากคือเพลง Show Yourself ค่ะ
โอเคครับ
มันจะร้องว่า Every inch of me is trembling, but not from the cold. Something is familiar, like a dream I can reach but not quite hold.
คือเมื่อกี้รู้สึกว่ามันยากไหมต้อง control เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องโฟกัสเยอะมากเลยอืม
เรากำลังคิดว่ามันต่ำไงฮะลองร้องอีกทีฮะแต่คราวนี้ลองคิดว่า
นี่มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
โอเค
จับต้องได้พี่เราจับต้องได้เดี๋ยวลองดูลองคิดว่าแบบที่ร้องเมื่อ
จริงเหรอ
ค่ะ
กี้เลยเมื่อกี้เรากำลังโฟกัสว่าเอ้ยมันต่ำว่ะมันเอ้ยลองใช้แบบโทนแบบคอแบบเอ้ยมันต่ำอะไรเงี้ยแต่ลองทำแบบเมื่อกี้แต่ลองคิดว่าโน้ตที่เราร้องเนี่ยมันเป็น
อืม
range สูงเป็น range แบบ octave ของมันนะฮะอีกทีหนึ่งนึกออกไหมฮะลองลองดูครับ
ค่ะ Every inch of me is trembling, but not from the cold.
Something is familiar, like a dream I can reach but not quite hold.
อืมรู้สึกง่ายขึ้นไหม
อ่าค่ะ
ได้ขาด้วย
เฉย
เห็นไหม
เหรอ
เลยอ่ะ
เห็นไหมพี่หมอ
ไอ้นี่ยังงงอยู่เลยอะไรวะ
โซน่าตอบตามจริงรู้มันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นไหมฮะรู้สึกว่า stress stress มันน้อยลงใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้มันมีวิธีแก้สองแบบก็คืออย่างที่บอกเป็นจินตนาการถ้ามันเป็นโน้ตที่ต้องต่ำแล้วเราต้องผ่านมันไปให้ได้จริงๆคิดแบบนี้
อ่า
กับอีกแบบหนึ่งก็คือเพิ่มคีย์เพิ่มคีย์เพิ่มคีย์ให้สูงขึ้นนะฮะเราจะได้ไม่ต้องร้องต่ำนะฮะ
อ่า อ๋อ
เอาเออก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่แบบ
แต่ นั่นแหละ
มันก็ง่ายดีนะ
ง่ายดีแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะฝึกให้เชี่ยวชาญอันนี้คือวิธีคิดสมมุติว่าโน้ตมันต่ำให้คิดว่ามันสูงสมมุติว่าโน้ตมันสูงให้คิดว่ามันต่ำ
ไอ้เนี่ยพยายามคิดตามอยู่เพราะว่าไอ้เนี่ยอยากลองร้องเสียงสูงแต่คือคิดไม่ออกตรงไหนต้องไปฝึกก่อน
ครับจริงๆก็วิธีฝึกฮะ
อ่ะยังไงครับ
ปกติวิธีฝึกก็คือการไล่สเกลอย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละฮะ
อ่า
ไล่สเกลก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโดอาแล้วก็ไล่ขึ้นไปอาคือไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราถึงโน้ตที่เราแบบไม่ไม่ไม่ถนัดแล้วคราวนี้เริ่มใส่ความคิดลงไปด้วยอันนี้มันมันไม่สูง
อืม
คือถ้าฝึกบ่อยๆอ่ะมันสามารถขยายเรียนได้ใช่ไหม
ฝึกบ่อยๆ ใช่ขยายเลนส์ครับ
แล้วอย่างเงี้ยของโซน่าจะฝึกตามอ่ะก็ต้องฝึกไล่อย่างนี้เหมือนกัน
ถูกต้องฮะแล้วก็คราวนี้ zona ก็ต้องไล่ขึ้นไล่ลงแล้วลงไปจนถึงต่ำสุดตรงที่ตัวเองรู้สึก uncomfortable แล้วโทษทีครับมือไปตรงนั้น <laughs> ลองใช้เทคนิคของพี่จินตนาการดูแล้วก็ไล่มันลงมาใหม่ไล่ลงมาแล้วคราวนี้ถ้าเราฝึกทุกวันเราจะเพิ่มเลนส์ของเราได้
อ่า
อ่า
ครับไม่มากก็น้อยฮะ
อืม
อ่ะเมื่อกี้เราเรื่องโทนต่ำแล้วโซน่าคิดว่ามีอะไรที่แบบ
มีอะไรอีกไหมเรื่อง vibrato ไหมแต่พี่พี่รู้รู้สึกว่า zona ก็ก็ทำได้ดีนะเรื่องของการสั่นของเสียงนะฮะ vibrato
อ่าแล้วฮะตอนนี้แพทย์ก็งงต่อครับ
อ่ะ
vibrato คืออีหยังครับผม
พูดถึงวิ vibrato ของ zona ค่ะ zona จะไม่รู้เรื่องทฤษฎีอะไรเลย
อ่าแต่โซ
อ๋อ
มันเป็นไปตาม
น่ารู้ไหมครับว่า vibrato คืออะไร
เออนี่แหละ zona ลองอธิบายตามความเข้าใจ
ใช่
zona ว่าอีหยังคือ vibrato เพราะพี่ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ลองฟังคำตอบอยู่เหมือนกัน
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราฟัง zona อธิบายก่อน
vibrato จะเหมือนเป็นเสียงสั่นค่ะที่เขาเรียกว่าลูกคอใช่ไหมคะ
อืม อ๋
อืม
อ
เคยได้ยินไหมฮะ
อืมใช่
ถ้าพูดว่าลูกคออะโอเคไอไอพอ
อ่า
understand แต่พอมาอี vibrato ปุ๊บ
เอาจริงๆมันมีคำภาษาอังกฤษฮะ vibrate vibrato
อ่าถ้า
vibration ฮะ
อืมอืมอืม
vibrate อ่าโอเครู้ว่าลากศัพท์อันเนี้ยมาละ
vibrate ฮะ น่ะ vibrato คือลูกคอคือเท่าที่เห็นมาคนเราชอบคิดว่าพูดว่าลูกคอเนี่ยหมายความว่าเราต้องใช้ลูกคอในการสั่นของเสียงคือส่วนใหญ่ vibrato เนี่ยจะเกิดขึ้นในท้ายของประโยคฮะท้ายของหางเสียงต่างๆ
อ่า
ที่เกิดขึ้นมาเท่าที่ผมฟังเมื่อกี้ในน้อง
ค่ะ
zona มีอยู่หมดเลยแต่แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีฝึกให้ดีได้ในในคนอื่นที่ทำไม่เป็นด้วยครับ
อืม
อ่างั้น zona ลองหรือสรุป
เอาอีกสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้แล้วแล้วลองใส่
อีกสักเพลงหนึ่งอะไรก็ได้
vibrato แบบลูกคอให้พี่ฟังหน่อย
ใช่
มองดูเส้นที่ขอบฟ้าจดพันน้ำมันเรียกเรา
อืม
และจะต้อง
อ๋อ
ได้ยินไหมฮะ
ไปอีกไกลเท่าไรแค่เพียงลมที่มันโหมบนแผ่นน้ำยังคอยช่วยเราก็คงเข้าใจว่าห่างเพียงใด
ดีฮะ
ดีแต่ตอนเนี้ย
วิบาโต้ดีเลย เดี๋ยว zona ลองสังเกตตัวเองนะฮะ ทุกครั้งที่ร้องวิบาโต้เนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนที่เพดานปากฮะทั้งทั้งที่แบบโน้ตอื่นที่ไม่ใช่วิบาโต้จะไม่สั่นลองดูฮะ
ค่ะ มองดูเส้นที่ขอบฟ้าจะเป็นน้ำมันเรียกเรา
ใช่ไหม
อ่าข้างหน้า
เห็นว่าผมบอกแล้วมันไม่ได้อยู่ที่คอ มันอยู่ที่นั่นแหละครับ
มันอยู่ตรงนี้
ลูกคอที่เพดานปาก
ใช่แล้วคนก็ไปเข้าใจกันผิดๆว่าเฮ้ยลูกคอโตมันเกิดที่คอไม่ใช่ฮะเกิดที่เพดานปาก
โอ
เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยมันไปตกกระทบที่เพดานปากจนมันสั่นสะเทือนกลับมาตรงปากช่องล่างเนี่ยแล้วมันก็ออกมาเป็นคลื่นเสียงที่มันแบบสั่น
้ อ๋ออ๋ออ๋อ มาเราอันนี้เราผ่านมาสองเรื่องแล้วเรื่องเสียงต่ำแล้วแล้วก็เรื่องวิบาโต้ใช่ไหมพี่จะมี
อืม
challenge ให้ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์สองคนนี้นะฮะโคโรนาก็เรียกว่าร้องเพลงมาเยอะพอสมควรแล้วแหละแล้วเขาถ้ารู้ก็คือน่าจะรู้จักทฤษฎีดนตรีอยู่
ฮะ
พอสมควร
ฮะ
คราวนี้เราอยากลองให้อาจารย์ลองพูดเทคนิคมาก่อนแล้วดูว่า zona สามารถร้องออกมาได้ตามโจทย์ที่เราบอกได้ไหมอาจจะแค่แบบท่อนเดียวอะไรเงี้ยอาจารย์ต้องเฉลยนะว่าทำยังไงแล้วมันคืออะไร
ได้ครับได้
ในโจทย์ที่คุณให้
อันก็เอาที่ที่น้องเขาไม่ถนัดแล้วกันฮะอ่าเราอยากจะฟังโน้ตวิบาโต้บนเพลง
อ่ะ
Jingle Bell ฮะ
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
ถือถือถือว่าได้ไหม
ได้ ถือว่าได้ฮะ
มันมันคือ Jingle Bell ลูกทุ่ง
ใช่แต่คือก็จะเป็นการให้น้องได้รู้ว่าอ่าการวิบาโต้นี้ทำ
ใช้ได้ทุกโน้ต
ใช้ได้ทุกโน้ตไม่จำเป็นต้องมาใช้หางเสียงอะไรหรืออะไรไง
อืม
ลูกศิษย์ลองแล้วอ่ะอาจารย์ลองนะ
พอ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way
เฮ้ยนั่งข้างๆนี่ขนลุกเลยเมื่อกี้
อ่าโจทย์ต่อไปร้องเพลงช้างแต่ให้ร้องให้ต่ำที่สุด
โอ้
แบบปกติเราร้องช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าแล้วก็ร้องมันช้าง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  ร้องร้อง
เพลงช้างที่ถูกต้องมีกี่ช้างอะ
ช้างมีตัวเดียวมีตัวเดียวแต่พูดหลายครั้ง
แล้วมันจะมีกระแสที่เขาเถียงกันอยู่ว่าตกลงอ่ะช้างมีสามหรือมีห้าช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าหรือว่าเป็นช้าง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 
อ๋อ
น้องเคยเห็นหรือเปล่า เขาดูไปตีเองนะฮะไปเม้นเอาแล้วกันใต้คลิปนะ
อันก็เป็น
อืม
ห้าช้างแล้วกัน
อ่ะห้าช้าง
ห้าช้างแล้วกัน
ไป zona จัดไปห้าช้างโทนต่ำ
โอเคครับ
อืม ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
อืมดีนะผมว่าเขาร้องดีนะ
ก่อนที่จะกลับไปหาคุณน่ะเราต้องกลับมาทางการแพทย์นิดนึง
ฮะ
จะบอกว่าจากที่แพทย์สั่งใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
มันจะมีบางคำอ่ะที่ออกมาเพราะเนื่องจากมันต่ำแล้วมันต่ำเกินกว่าที่อ่ะมันต่ำมากๆสำหรับน้องเขา
ฮะใช่ครับมันต่ำมาก ครับสำหรับน้องเขา
มันเลยทำให้บางคำอ่ะเสียงเบสหายไปใช่
มันหายอ่า
อื
อ่ะทางการแพทย์อธิบายได้ว่าเสียงเบสมันหายไปไหนมันเกิดจากการที่แรงดันลม
ม
ไม่พอ
ที่ออกใช่ลมออกไม่มากพอที่จะทำให้ตัวของ vocal cord สั่น
อ่า
อ่า
หมายความว่าน้องเขาลืม support
หรือ support ใช่กระบังลม
ลืม support กับบังลม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยรู้เปล่าว่าเราอ่ะใช้เสียง ที่ไม่ทำให้ vocal cord สั่น
เสียงที่ทำให้เส้นเสียงไม่สั่นเหรอพี่
ใช่ เราใช้กันบ่อยมากในชีวิตประจำวันของเรา และ VTuber หลาย ๆ ช่องยูทูบเบอร์หลายคนก็ใช้กันมาบ่อยมาก ๆ ด้วย
แต่เส้นเสียงไม่สั่นแต่ถ้าเส้นเสียงไม่สั่นมันก็ไม่มี
ใช่ใช้เสียงไม่สั่น
เอ๊ะ
เสียงไม่ใช่เหรอพี่
เอ๊ะ
เฮ้ยผมไม่รู้อะอันเนี้ย
ทำให้เส้นเสียง
ไอ้อันนี้เขาไม่รู้ดีหลายไม่รู้อันนี้
<laughs> ผมไม่รู้อะ เสียงอะไรพี่หาวเหรอ
คิดไม่ใช่ไม่หาวครับ
เสียง เสียงกรี๊ด
ไม่ใช่เสียงกรี๊ด
เสียงกรีดก็ไอ้นี่สั่น
เสียงกรี๊ดอย่างกับโหยิ่งสั่นสะเทือนเลยกรี๊ดเนี่ยที่เขาแบบกรี๊ดแปดหลอดอะที่แบบกระจกแตกอะเสียงนี้มันคือเสียง
โหสั่นยับเลยผมอะ อ้าย
whisper
ฮะ
เสียงกระซิบนั่นเองนะฮะก็เวลาเรากระซิบแล้ว
อ๋อเออใช่ไม่มีเสียงเบส
ทดสอบ test ทุกคนได้ยินกันไหมคะ รู้สึกเกี่ยวสั่นสะเทือนไหมคะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้ออกแต่ลม
อ่าคือมันจะมีใช่มีแต่ลมออกแต่ว่าแรงลมไม่มากเพียงพอที่จะทำให้มันสั่นแล้วเกิดเสียงเบสมาได้ทุกครั้งที่ทำให้มีเสียงเบสออกมาคือตัวเส้นเสียงจะต้องสั่นเสมอ
โอเค อ่า อืมอืม
ดังนั้นทุกครั้งที่คำที่เราเปล่งออกมามันควรจะต้องรู้สึกถึงเสียงเบส
อืม
เสียงความทุ้มทุกครั้งไม่ว่าเสียงจะต่ำหรือสูงมันก็ต้องมีออกมาเช็คว่ามีไม่มีดูเลยว่าลมออกท้องหรือเปล่าถ้าลมออกท้องมันออกมาจากปอดวิ่งผ่านหลอดลมแล้วออกมายังไงมันก็ต้องสั่นเสียงเบสต้องออก
อืม
อืม
อ่าแค่นั้นเลยอันนี้แบบในเชิงการแพทย์นะฮะอธิบายแบบนี้
อ๋อโอเคหมายความว่าเมื่อกี้ control เสียงต่ำได้ดีแล้วแต่ control ลมไม่ดี
อ่าลมที่ท้อง
อ่ะคราวนี้ตาผมแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ต้องตาคุณแล้วคุณต้องร้องช้างต่ำ
แต่แต่ในในเมื่อน้อง
อืม
zona ร้องต่ำ
ใช่
ถูกไหมเป็นสิ่งที่ยากสำหรับน้อง zona เดี๋ยวผมจะร้องเสียงสูงช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ค่ะ
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวก็ว่างวงมีเขี้ยวมีงวงก็ว่างานมีหูมีตาหางยาว เมื่อกี้เราใช้
โอ้โฮ
sound ที่เรียกว่า head tone นะ
Head tone
ครับผม head tone ก็คือตอนที่เสียงตกกระทบอ่ะไม่ได้ไปที่เพดานแล้วตอนนี้ขึ้นไปที่หน้าผาก
อื ม
คุณ control ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ control ได้ครับ
ทุกทุกวันนี้จะบอกว่าแค่ร้องลำพังที่มีเสียงออกมาเนี่ยพี่หมอก็ยากก็ยากแล้ว จะให้ไปนั่ง
ฮะ
control โอ๊ยออกอยู่ตรงเพดงเพดานไปแล้วหักกูตายพอดีเป็นหมอแล้วดีแล้วฮะอย่าไปนั่งร้องเลย
แต่เมื่อกี้สำหรับผมเนี่ยถือว่ายังไม่สูงมาก
ยังไม่มาอีกเหรอ
คือถ้ามันจะสูงกว่าเนี่ยหมายความว่าผมอะต้องใช้เทคนิคแบบที่ผมสอนน้องแล้ว
อ่า
ก็คือคิดให้ต่ำ
อ
อ่า
เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดเลย
า
อ่ะคุณต้องลองอ่ะคิดให้ต่ำ
คราวนี้ผมจะร้องให้สูงขึ้นกว่าเดิมเมื่อกี้อีกแต่ว่าลองคิดให้ต่ำนะฮะช้าง
อ่า โอ้โหแล้วก็ดีเหรอ
<coughs> ช้าง สูงอ่ะพี่โคตรสูงเลย
อืมอืม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆก็ว่างงวงมีเขี้ยวมีงวงก็ว่างางมีหูมีตาหางยาวเมื่อกี้ผมมีใช้คอด้วย
อ่า
อ่ายังมีผสมของผมเมื่อกี้นี้มีการผสมมีใช้คอด้วยผสมกับ head tone เข้าไป
อ่า
เพราะมันจะมีบางโน้ตที่มันจะมีการสวิงของโน้ตฮะเราเราบางทีถ้าเกิด control ไม่ดีพอเราจะไม่สามารถเปลี่ยนช่องเสียงให้มัน smooth ได้อันนี้ต้องใช้การฝึกฝนครับผม
อ่า โอ้ my gosh โอ้ก็ถือว่าวันนี้ได้เนื้อหาความรู้ที่แบบตั้งแต่แบบเรื่องการเทคนิคการร้องเลยนะว่าแบบว่าเออมันมีอะไรบ้างจริงแล้วมันมีมากกว่านี้แหละ
ครับมีมากกว่านี้ครับเยอะครับ
เนาะแต่วันเนี้ย เราก็หยิบมาให้ทุกคนแบบที่มันใกล้ตัวก่อนอย่างร้องเสียงต่ำใช่
ครับ
อืม ๆ
ไหมเสียงสูงคืออะไรใช่ไหมการใช้ลูกคออ่าประมาณนี้นะฮะอ่าโอเคก่อนอื่นฝากผลงานก่อนนะฮะ
ฮะ
zona อยากจะฝากอะไรถึงทุกคนไหมคะ
ก็ฝาก channel YouTube นะคะ Zona ซี เอช ค่ะ Zona เป็น VTuber นะคะ คอนเทนต์หลักๆ ก็จะมีร้องเพลง cover แล้วก็มี live stream เป็นพูดคุยแล้วก็เล่นเกมค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนสนใจแล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ติดตามผลงานของ Zona ด้วยนะคะ
ว้าว
ว้าวเยี่ยมครับ
นะฮะแล้วของคุณนะฮะเพลงใหม่ที่ปล่อยเห็นแบบปล่อยมาแบบเป็นซีรีส์เลยสามเพลงรวด
ใช่ครับเป็น Trilogy สองฟิล์มครับผม
อ่า
อ่า ก็จะมี สาม เพลงเป็นเพลงที่เริ่มต้นด้วยเพลงนักวิทยาศาสตร์
อืม
เอ่อ เพลงต่อจากนักวิทยาศาสตร์ก็คือโลกคู่ขนาน
อืม
แล้วก็เวทมนต์นะครับ
อืม
เพิ่งปล่อยไปล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับผม
โอ
แล้วเดี๋ยวก็อยากจะฝากหนังครับผม
้
ตอนนี้ผม
อ่ามีหนังด้วยโปรโมทหนัง
ใช่ครับโปรโมทหนังนิดนึงก็คือเป็นหนังใหม่นะครับ กำลังจะเข้าโรงนะครับ ชื่อว่า โฟร์ King นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามดู แล้วก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่เราได้ร่วมงานกับ เอ่อ วงไทโทสมิธครับผม
อืมอืมอืม
ทำมันเป็นเพลงประกอบหนังชื่อนักเลงเก่า ยังไงอีกไม่กี่วันนี้เร็วๆนี้
น่าจะได้ปล่อยไหมฟังละ
กำลังจะปล่อยแล้วใช่ครับผมก็ฝากฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ครับอันนี้คิดว่าส่งท้ายเป็นโบนัสทุกคนแล้วกันอยากลองฟังน้อง
ครับ
zona ร้องเพลงของ Dgerrard อ่ะ
คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผมถูกไหมนะ
ใช่ครับ ใช่ใกล้เคียงมากครับ
เออใกล้เคียงใกล้เคียงเออแต่เขาเหมือนกับมีแบบปรับอินอินพไว้เป็นของตัวเองด้วย
จะมีมีโน้ตมีโน้ตของตัวเอง
อ่าโน้ตของตัวเอง
ครับผม
คุณคงตั้งเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชาแต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น
อืม
โอ้การอิมพอไว้ของเขานี่แบบ
ดีนะ
ดี
ดีเลยการไหลของโน้ตการ control ที่ถ้าเป็น range เขานี่ผมไม่ห่วงเลย
อืม
ในสิ่งที่เขาท่าน range เขาที่เขาถนัดเออเนี่ยคือเขา
เขาถนัดอยู่แล้ว
flow มาก
ถ้ายังไงนะครับพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะฮะวันนี้พี่หมอ
ครับ
zona แล้วก็ Dgerrard คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันในคลิปต่อไป
ครับ
นะครับผมโอเคครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
<laughs>